อ้าวตามสัญญานะครับวันนี้นะครับลูกค้า request กันมาเยอะนะครับพี่ผมซื้อคัน Electa Go ไปครับไม่รู้จะจับคู่กับรอกอะไรดีเอาแบบโหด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 นะครับจะเอาไปอัดยี่สกเขื่อนนะครับจะเอาไปอัดบึกอย่างนี้นะครับจะเอาไปอัดสวาย เอา เอาไปตีเหยื่อสดก็มีเรียกได้ว่าครบชุดจบในชุดเดียวเลยนะครับกับเจ้าชุด Electa Go Series นะครับประกอบกับรอกเพนนะครับ Warfare เบอร์สิบห้าซึ่งเป็นรอกที่ขายดีนะครับใช้ดีราคาไม่แรง เบรก เอช ที ร้อยนะครับตึบๆนะครับก็ชุดนี้นะผมเคยขายให้ลูกค้านะครับเอาไปตกบ่อป้าวนมานะครับซัดไปเจ็ดสิบสองโลโอ้โห ซัดไปเจ็ดสิบสองโลครับอีกคนนึงเอาเข้าไปตกบ่อหนุ่มสี่ห้าหกนะครับก็ซัดมาไซส์เกือบร้อยครับ เรียกได้ว่าตีง่ายตีไกลนะครับอัดสนุกนะครับแล้วก็ราคาไม่แรงกันเกินไปนะครับใครที่จะไปถอยคันนางเงือกแบบคันหนึ่งห้าหกพันนะครับ อ่าถอยนางเงือกคันละห้าหกพันนะครับลองดูตัวนี้ครับกับเจ้า Electa Go Series ครับ Bank Super X Cross แท้ทั้งเส้นนะครับ ด้ามก๊อกเคลือบปัดเงาวิ่งเลยแล้วก็ท้ายแต่งนะครับตัวนี้เป็นล็อตล่าสุดปี สองพันยี่สิบสอง นะครับสวยมากนะครับอ่าคือเรียบหรูดูแพงมากครับชุดนี้นะครับจับคู่กับรอกเพนนะครับ Warfare เบอร์สิบห้าครับ ก็ตัวนี้หลายคนชอบถามว่าเฮ้ยพี่ รอกเพนมันตียากไหมตัวนี้ตีโคตรง่ายนะครับตัวนี้ตีโคตรง่าย นะครับแต่ใส่แขนใหญ่มาให้เรียบร้อยนะครับก็พร้อมลุยเกมใหญ่เลยนะครับหรือใครที่จะไปตีชายฝั่งก็สามารถเอาชุดนี้ไปใช้ได้นะครับก็เรียกได้ว่าชุดเดียวจบอเนกประสงค์นะครับ สายเขื่อนไม่ต้องห่วงครับชุดนี้นี่ผมขายบางคนนี่ซื้อทีห้าหกชุดนะครับสายเขื่อนนะครับก็ชุดนี้จัดราคาโปรนะครับอยู่ที่ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทบวก อ๋อไม่มีบวกนะครับอันนี้รวมส่งเรียบร้อยนะครับ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับนะสีเข้ากันมากนะครับคือแบบว่าเรียบหรูดูแพงอ่ะเรียบหรูดูแพงนะครับนึกว่าถือชุดหนึ่งแบบ เจ็ดแปดพัน มานะครับเดี๋ยวผมแถมสายเอ็นให้หนึ่งม้วนนะครับเอาไปจะได้พร้อมใช้งานได้ทันทีอ่ะอันนี้ก็มารีวิวเร็วๆนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่เขาจะให้ผมรีบส่งแก๊ปให้นะครับพอดีเขาจะไปเขื่อนกันแล้วนะครับก็ใครที่มองหาของขวัญให้ตัวเองนะครับสักหนึ่งชิ้นนะครับใครที่มองหาของขวัญให้ตัวเองสักหนึ่งชิ้นนะครับปีใหม่นี้นะครับก็ลองจัดชุดนี้ได้นะครับราคาก็สมเหตุสมผลเน้นใช้งานครอบคลุมนะครับถือไปไหนก็หล่อๆนะครับ สี่สี่เก้าศูนย์ เท่านั้นนะครับโอเคงั้นเดี๋ยวผมคงต้องลากันไปก่อนนะครับคันมีแปด เก้า สิบนะครับความยาวมีแปดฟุตเก้าฟุตสิบฟุตแต่ตัวที่ผมจัดเนี่ยนะครับมันเป็นคันเก้าฟุตนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะอเนกประสงค์นะครับใช้งานครอบคลุม เขื่อนก็ได้แม่น้ำก็ได้บ่อก็ได้นะครับก็เรียกได้ว่าครอบคลุมการใช้งานนะครับอ่าถ้าใครเอาแปดฟุตก็ลดลงไปร้อยหนึ่งใครเอาสิบฟุตก็เพิ่มหนึ่งร้อยแค่นั้นเองนะอ่ะโอเคทักเข้ามาที่ Facebook Fanpage HaThaiFishing Sukhumvit แปดสิบห้า ได้เลยนะครับผมสวัสดีครับ